พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธี เปิดกลวยถวายความเคารพ
เรียนท่านนายอำเภอนาเชือก ประธานในพิธี เปิดโครงการอำเภออารยเกษตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบในนามผู้เข้าร่วมโครงการ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณามาเป็นประธาน เปิดโครงการเกษตร เป็นการน้อมนำ แนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง การเรียนรู้ พันธุกรรมพืช กรมการปกครอง ตระหนักถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน การพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกันกับภาคีเครือข่ายเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ราชดำริมาประยุกต์ใช้ ให้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการ
ท่าน ปลัดอาวุโส ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน สารวัตร สถานีตำรวจภูธรปอพาน ท่านประธานกปส ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้อำนวยการรพสต ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านกำนันตำบลบัวพานท่านผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ช่วย ตลอดจนพี่น้องแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธาน สองพันร้อย หกสิบเอ็ดวันนี้นะครับเกียรติ นะครับ จะเป็นการส่งเสริมให้ พี่น้องประชาชนมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะครับเหลือจาก การรับประทานนะครับก็มีการแบ่งกันแบ่งปันมีการจำหน่ายและเพื่อให้หน่วยงานราชการได้มีบทบาทในการเข้าไปมี การบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน นะครับ เราถือว่าเป็นหนึ่ง ในไม่กี่อำเภอ นะครับที่ได้รับในพื้นที่ นะครับแล้วก็ได้ เรื่องในส่วนของพื้นที่ของตำบลบัวพานนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทย ได้เวลาสมควรแล้วเขตสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซอยนิวิรัตปลูกผักแบ่งปันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับ
จะเบิ่งว่าใหญ่เป็นไดดิ
แสงเทียนบูชาดับลับไป
ล้างมือก็ได้ร้อยอยู่ล้างมือบ่ได้ก็หกสิบมันเฮ็ดจังซี่คือมันสิติดเตียงนะลูก
จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนมาถอนหัวใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงซึ่งบุญกรรม ทุก ไว้ก่อน
บ้านหนองบัว หมู่เจ็ด ตำบลบ่อพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เย้
หน้า